คุณผู้ชมคะสำหรับสถานการณ์การเมืองขณะนี้ที่ยังต้องจับตามองอยู่ก็คือ ยุทธศาสตร์ในการเคลื่อนไหวของกลุ่มที่เรียกตนเองว่าคณะกรรมการประชาชนเพื่อการเปลี่ยนแปลงประเทศไทยไปสู่ประชาธิปไตยที่สมบูรณ์อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือกปปส.ก่อนหน้าที่นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรจะประกาศยุบสภาจะเห็นได้ชัดว่ายุทธศาสตร์ของกปปส.ก็คือการเดินหน้าไปตามพื้นที่ศูนย์ราชการต่างๆแต่ว่าท่าทีก็ดูเหมือนจะหันมาพูดถึงเรื่องของการปฏิรูปประเทศไทยมากยิ่งขึ้นนะคะแต่ก็ยังยืนยันว่าไม่ต้องการให้มีการเลือกตั้งในวันที่ 2 กุมภาพันธ์ จากนี้ไปแนวทางการเคลื่อนไหวของกปปส.จะเป็นไปเพื่อการยุติการชุมนุมหรือว่าเป็นการหาทางลงหรือไม่ติดตามรายงานจากคุณวราวิชิมมณีค่ะ
เมื่อประชาชนส่วนใหญ่เขาไม่ต้องการไปเลือกตั้ง ถ้ายังขืนให้มีการเลือกตั้งถึงวันที่2 กุมภาพันธ์กรรมการหน่วยเลือกตั้งเขาก็จะไม่ไปรับบัตรเลือกตั้งไม่ไปรับหีบเลือกตั้ง
แม้จะปราศัยยืนยันเป้าหมายปฏิรูปประเทศก่อนวันเลือกตั้งแต่ในขณะเดียวกันก็เตรียมแผนต่อสู้ไว้หากไม่สามารถยับยั้งการเลือกตั้งได้
อ่านชื่อซะหน่อยนะครับพี่น้องเป็นกำลังใจกับพี่น้องเราที่ ผมบอกเลยคุณยิ่งลักษณ์ ว่าไม่มีทางได้เลือกตั้ง และถึงแม้เลือกตั้ง ไม่มีทางจะราบรื่นไม่มีทางได้สสครบทุกเขตอย่างน้อยที่สุดกรุงเทพและสุราษฎร์ไม่มีคนได้รับเลือกตั้งแน่นอน
ท่าทีของกปปส.ขณะนี้สะท้อนแนวทางการต่อสู้ที่เปลี่ยนไปหรือไม่หลังร่วมเวทีกับภาคเอกชนเวทีของกองทัพและจัดเวทีของตัวเองที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ขณะเดียวกันเวทีที่รัฐบาลจัดขึ้นคู่ขนานเสียงส่วนใหญ่ก็ไม่ผิดคาดคือสนับสนุนการปฏิรูปพร้อมกับการเลือกตั้ง 2 กุมภาพันธ์ปีหน้า
ผู้บัญชาการทหารสูงสุดพร้อมด้วยผู้บัญชาการเหล่าทัพทั้งหมด ได้ตอบคำถาม ที่ผู้คนอยากจะรู้ และท่านได้ตอบแล้วว่ากองทัพ สนับสนุนให้มีการเลือกตั้งในวันที่ 2 กุมภาพันธ์
แม้แต่เวทีที่กปปส.อาจจะคาดหวังเป็นพิเศษคือเวทีของภาคธุรกิจและเวทีของกองทัพก็ยังไม่ชัดเจนว่าจะยืนข้างไหน
หลายคนก็เลยวิเคราะห์กันว่ากปปสกำลังหาทางลงหรือเปล่าเพราะคุณสุเทพพูดครั้งแรกว่าถ้ามีการเลือกตั้งเนี่ยสสสุราษฎร์กับกรุงเทพก็อาจจะไม่มีนั่นหมายความว่ายังไงก็แล้วแต่ในกปปสไม่สามารถที่จะหยุดยั้งการเลือกตั้งได้ใช่ไหมฮะ
นั่นเป็นกรณีที่เราไม่สามารถที่จะเลื่อนการเลือกตั้งได้มากกว่า แต่ในขณะนี้ ในที่ประชุมกปปสเนี่ยไม่ได้หารือกันในประเด็นนี้เลยว่า จะลงอย่างไรลงเมื่อไหร่ มีแต่วางแผนที่จะ รณรงค์และก็ขยายผลว่าทำไมเราต้องผลักดันให้มีการปฏิรูปการเมือง ก่อนที่จะมีการเลือกตั้งแต่ผมคิดว่าข้อเสนอของเราจะ ได้รับการขานรับมากขึ้นและก็คนจะเห็นความจำเป็นมากขึ้นนะครับแต่ในขณะที่ต้องยอมรับภาครัฐเองเขา ก็เดินสายรายวันเหมือนกัน ว่าต้องเดินหน้าเลือกตั้งต้องเลือกตั้งก่อนค่อยปฏิรูปอะไรแบบนี้ซึ่งมันเป็นการปะทะกันของชุดความคิด2ชุด ชุดหนึ่งบอกปฏิรูปก่อนเลือกตั้งอันนี้คือกปปส.และอีกภาคส่วนต่างๆในสังคมอีกชุดหนึ่งคือภาครัฐแล้วก็พรรคเพื่อไทยนี่ชัดเจนว่าเลือกตั้งก่อนค่อยปฏิรูป
ปัจจัยที่นายสุริยะใสยอมรับว่ามีผลต่อการกำหนดแนวทางการต่อสู้ของกปปส.หลังจากนี้ก็คือพรรคประชาธิปัตย์ที่จะร่วมกันลดความน่าเชื่อถือของการเลือกตั้งได้หากประชาธิปัตย์ตัดสินใจคว่ำบาตรแนวทางรณรงค์โนโหวตอาจจะเป็นไปได้ในแผนต่อไปแต่ถ้าพรรคประชาธิปัตย์กลับสู่ระบบปกติก็อาจจะเป็นผลเสียในทางการเมืองต่อกปปส.เช่นกัน
ดูสองฝ่ายก็ยังมีแนวทางที่ไม่สอดคล้องกันไม่มีทางไหนเลยที่ถ้ายึดตามข้อเสนอของตัวเองเนี่ยมันจะจบลงได้เนี่ยแต่ว่าแน่นอนคนก็ต้องถามกปปส.ก่อนเพราะว่ากปปส.อยู่บนถนนรัฐบาลไม่ได้ไปอยู่บนถนนด้วยนะถ้ารัฐบาลไม่เอาสักอย่างเนี่ยกปปส.จะทำยังไงได้แล้วไอ้คำว่ายืดเยื้อเนี่ยมันจะยืดเยื้อถึงไหนจะลงยังไง
ผมคิดว่าวันนี้เข้าสู่เกมยื้อ นะครับผมว่าอาจจะยื้อ ในทัศนะผมเนี่ย ไม่น่าจะน้อยกว่า1 สัปดาห์ ส่วนจะข้ามปีใหม่หรือไม่เนี่ย ไม่แน่ใจ
ครับ
ถามว่ามีความเป็นไปได้มีความเป็นไปได้เหมือนกัน
อืม
คือประโจทย์มันเปลี่ยน
อืม
นะครับแต่ว่า กระดานของการต่อสู้อาจจะเปลี่ยนไปในวันที่มีการรับสมัคร การเลือกตั้งวันแรกคือวันที่
ครับ
23 ธันวา ก็ต้องไปดูบรรยากาศเป็นอย่างไร
อืม
เช่นบางเขตไม่มีผู้สมัครไปเลยเนี่ยสมมุตินะ เป็นปัญหาละ
อืม
การเลือกตั้งมันจะเริ่มคนเริ่มโลเลจะมีเลือกตั้งหรือเปล่ากกต.เริ่มไม่แน่ใจ
ครับ คือในเชิงสัญลักษณ์ก็เหมือนกับเราได้แนวร่วมถ้าเราเห็นสัญญาณวันนั้น
อะไรทำนองนั้น ถูกต้องแต่ถ้ามันบรรยากาศมันคึกคักมากคนแห่แหนกันไปเลือกตั้งเนี่ยมัน
อืม
เราก็เหนื่อยนะ
อืม
ครับซึ่งอันนั้นก็เขาว่ากันนะครับมันอาจจะเป็นแต่ที่เล่าให้ฟังก็คือมันเป็นหลักไมล์หนึ่งที่คงต้องประเมินกัน
แม้หนึ่งในคณะกรรมการกปปส.ไม่เชื่อว่าแนวทางการต่อสู้ถูกบีบให้แคบลงและยังไม่มีแผนหาทางลงให้แกนนำแต่ปัจจัยที่ผูกโยงกันก็คือการตื่นตัวของประชาชนและพรรคการเมืองเห็นด้วยกับการเลือกตั้งก่อนปฏิรูปหรือปฏิรูปก่อนเลือกตั้ง หากไม่เป็นไปตามแผนนายสุริยะใสมองว่าการชุมนุมอาจจะสิ้นสุดในไม่ช้าแต่ถ้าการเผยแพร่แนวคิดของกปปส.ประเมินว่าได้ผลก็อาจจะต่อสู้ยืดเยื้อไม่มีกำหนด วราวิชิมณี ไทย PBS รายงาน
แล้ววันนั้น